ซึ่งก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับว่าเจ้าเจเองจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าการขายแพ็กเกจบอลไทยเนี่ยสวนทางกับยอดผู้ชมในสนามเลยครับคุณผู้ชมครับขายได้ไม่เยอะเท่าไหร่เลยนะครับผิดจากตัวเลขที่ตั้งเป้าไว้เยอะเลยนะครับซึ่ง สวัสดีครับผมชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องนี้ครับชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูความคืบหน้าการบาดเจ็บของชนาธิปสรงกระสินธ์กันหน่อยครับคุณผู้ชมครับก็แฟนฟุตบอลหลายคนเป็นห่วงเลยนะครับเพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้มาร่วมทัพช้างศึกนะครับเดี๋ยวก็จะเริ่มเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมกันแล้วนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยชนาธิปเองก็ได้เข้าไปทำการเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับบริเวณข้อเท้าขวาที่บาดเจ็บนั่นเองครับคุณผู้ชมฮะโดยต้องรอผลว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโดยคาดว่าวันพุธที่สามสิบสิงหาคมนี้เนี่ยชนาธิปเองเนี่ยจะเดินทางไปพบทีมแพทย์เฉพาะทางด้านกระดูกด้วยนะครับที่โรงพยาบาลกรุงเทพที่เชี่ยวชาญในการดูแลรักษาการบาดเจ็บนักกีฬานั่นเองนะครับโดยมีหมอพรเทพม้ามณีนะครับที่เชี่ยวชาญด้านนี้เนี่ยก็จะดูแลแล้วก็จะวินิจฉัยนะครับว่าอาการจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับว่าเจ้าเจเองจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งก็ก็การบาดเจ็บตรงนี้เนี่ยมันซ้ำตำแหน่งเดิมนะครับที่เจ็บมาจากเกมบุกไปชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนั่นเองนะครับก็เจ็บมาก่อนแล้วนะครับมาเล่นในไทยลีกก็โดนซ้ำไปอีกดอกหนึ่งทำให้ก็ต้องเช็คกันละเอียดหน่อยว่าจะมีผลกระทบอย่างไรนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ยังพอจะมีข่าวดีเล็กๆตรงที่เจ้าตัวเองก็ได้ลงภาพว่าไปซื้อรถปอร์เช่นะคุณผู้ชม <laughs> แล้วก็ กลายเป็นว่าก็ดูทีท่าแล้วนะครับอาจจะยังชิวๆอยู่มั้งครับคงไม่ได้เจ็บหนักอะไรมากมายนะครับก็รอลุ้นอีกทีนึงว่าผลการสแกนแล้วเนี่ยมันจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีโอกาสที่จะถอนตรงถอนตัวหรือเปล่าซึ่งเรื่องนั้นก็รอตามข่าวกันอีกทีนะครับซึ่งคลิปนี้ on air ไปนี้ก็ยังไม่รู้ผลว่าอาการบาดเจ็บของเจเจจะเป็นอย่างไรเหมือนกันก็รอดูแล้วกันนะคุณผู้ชมฮะไปกันที่ข่าวไทยลีกกันหน่อยนะครับผ่านไปสามนัดสามสัปดาห์นี้ก็กระแสดูดีมากเลยครับคุณผู้ชมครับยอดผู้ชมแต่ละสนามนี่แน่นขนาดเลยนะครับแฟนฟุตบอลโอ้โหก็ถือว่าตอบรับอย่างดีเลยนะครับในสามสัปดาห์แรกนะครับล่าสุดมีการเปิดเผยเรื่องของตัวเลขนะครับการซื้อแพ็กเกจดูฟุตบอลไทยก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าปีนี้เนี่ยก็ต้องซื้อลิขสิทธิ์ดูบอลนะครับก็แน่นอนว่าแต่ละสโมสรนะครับก็ได้ทำแคมเปญอะไรต่างๆนานาไปเพื่อที่จะหาเงินมาสนับสนุนทีมในปีนี้นั่นเองเนื่องจากขายลิขสิทธิ์ไม่ได้นะครับก็อย่างที่เรารู้กันนะครับปรากฏว่าการขายแพ็กเกจบอลไทยเนี่ยสวนทางกับยอดผู้ชมในสนามเลยครับคุณผู้ชมครับขายได้ไม่เยอะเท่าไหร่เลยนะครับผิดจากตัวเลขที่ตั้งเป้าไว้เยอะเลยนะครับซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อเงินสนับสนุนของสโมสรด้วยนะครับโดยสาเหตุที่ขายไม่ออกเท่าไหร่เนี่ยก็เนื่องจากเจอลิงก์เถื่อนช่องทางธรรมชาติมาป่วนยับเยินเลยนะครับทำให้คนก็แห่ไปดูฟรีนะฮะโดยคณะทำงานไทยลีกเนี่ยได้แจ้งตัวเลขของการซื้อโค้ดชมฟุตบอลไทยลีกนะครับจากการที่แต่ละสโมสรช่วยกันขายได้เนี่ยก็เฉียดตอนนี้ เจ็ดหมื่น โค้ดแล้วนะครับไปรวมกับสามทีม บี จี บุรีรัมย์การท่าเรือที่ซื้อไปก่อนอันนี้ หกหมื่น โค้ดก็เท่ากับว่ามีการซื้อ user ไปแล้วเนี่ยประมาณสัก หนึ่งแแสนสามหมื่น user นั่นเองนะครับก็อย่างไรก็ตามเนี่ยที่ประชุมนะครับก็ยังต้องการให้มีการซื้อ user เพิ่มเติมนะครับโดยตั้งเป้าไว้ที่ ห้าหมื่น user นะครับเพื่อให้แต่ละสโมสรได้เงินสนับสนุนประมาณสัก สิบ ล้านบาทนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันเนี่ยก็พบว่ามีการรับชมแบบเถื่อนหรือว่าผิดลิขสิทธิ์ช่องทางธรรมชาติอย่างที่เราพูดกันนะฮะซึ่งสถิติระบุว่ามีมากเกือบถึง สี่แสน วิวเลยนะครับที่เฮโลไปดูกันที่ช่องทางธรรมชาตินะครับ <laughs> ซึ่งทางไทยลีกเองก็อยากจะให้คนที่ไปดูฟรีเนี่ยหันมาซื้อแบบถูกลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับไม่ควรที่จะไปดูลิงก์เถื่อนนะครับก็อาจจะมีการหาแคมเปญหรือว่าปรับกลยุทธ์อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็รวมไปถึงก็ต้องพึ่งพาภาครัฐด้วยนะครับที่จะต้องขอความช่วยเหลือในการจัดการเว็บหรือว่าลิงก์เถื่อนอะไรพวกนี้นะครับแต่ดูแล้วก็ ยากมากนะครับเพราะว่ามันก็เป็นปัญหาที่เจอกันมาตลอดเลยนะครับเรื่องของลิงก์เถื่อนนะครับไปดูในเว็บพนันบ้างไปดูใน ช่องทางธรรมชาติบ้างนะครับเป็นสิ่งที่โอ้โหปราบปรามยากจริงๆในเรื่องนี้นะครับก็นั่นแหละนะครับอยู่ที่ไทยลีกด้วยส่วนหนึ่งที่จะต้องปรับกลยุทธ์แล้วก็การตลาดเพิ่มนิดนึงนะครับในการที่จะให้แฟนฟุตบอลเนี่ยมาซื้อแพ็กเกจไปนะครับเพื่อที่จะได้เงินมาสนับสนุนสโมสรโดยตรงนั่นเองนะครับอย่างไรแล้วก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับนะฮะถ้ายังไม่ซื้อลิขสิทธิ์ก็หวานด้วยแล้วกันนะครับช่วยเหลือสโมสรในไทยลีกกันหน่อยในปีนี้นะครับเพราะว่าก็ต้อง save ไทยลีกกันนะฮะชั่วโมงนี้นะครับเพราะว่าไม่มีเงินสนับสนุนจากการขายลิขสิทธิ์ได้นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ